สงสารเด็กจัง ฟังเสียงประทัดพี่น้องเอ้ย แล่นว่าซั่น เพราะว่าเข้าบ้าน เข้ากรงเจ้าของ ฮู้ว่าหม่องนี้ปลอดภัย สั่นระทดอยู่ตอนลูกข้อยพัก กำลังหลับ พวกน้าบ่กล้านอน เปิดเพลงกล่อม คืนนี้ต้องเปิดเพลงกล่อมถิ่มไว้มื้อคืนอีกแล้วงานนี่ เขาก็น่าย้าน ลูกข้อยย้าน ย้านแฮงขนาดอยู่บ่ยอมข้าง ถิ่มข้างแม่เลย ย้านนำก้นแม่ต๊อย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  บัดนี้ถึงเวลานอนอยากนอนแฮง เอาเข้ากรงไว้พี่น้อง เขาก็เริ่มหลับแล้ว เปิดเพลงกล่อม แม่ผมปิดเพลงมาหั่น เปิดเพลงถิ่มไว้แต่มื้อแลงนี่ แต่บ่ซั่นก็เอาอีกแล้ว ใกล้ถึงเวลาฮาโลวีนนะคะพี่น้อง เขาก็จะจุดประทัด จุดพลุ ลูกข้อยตื่นตกใจแล่นว่าซั่น ว่าหันพาเข้าห้องน้ำ บ่อยากเข้า บ่อยากออกของบ้านเลย ปกติเลยมักแฮง นอนลูกนอน อยู่ไหนลูก